อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ จริงๆก็ผมก็ได้ติดตาม การพูดคุยระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการสร้างสันติภาพชายแดนใต้ของเรานี้ห้าข้อก็ดี หรือ อื่นกว่านั้นก็ดี บางเรื่องทั้งสองฝ่ายต้องทำใจให้ให้ ให้สุดๆความสามารถนะ บี อาร์ เอ็น ก็ดี ใครก็ดีมารวมตัวกันให้ดีเพราะว่า ถ้าเป็น กลุ่มเดียวมันก็ไม่ ไม่ทั่วถึงนะฮะ น่าจะให้กลุ่มต่างๆมา รวมตัวกันสร้างความคิดเห็น รวมกันมันก็ จะมีน้ำหนักมากกว่าที่เราไปกำหนด กลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ทางรัฐบาลก็เหมือนกัน อยากจะให้เอกภาพในเรื่องนี้ ก็ ทั้งสองฝ่ายก็ ต้องพยายามหาความ ไว้ใจกัน ถ้าไว้ใจกันได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าได้ละ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ใจนี้มันก็ต้องสร้างความไว้ใจก่อน ว่าจริงจังเนี่ย ความไว้ใจมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราพูดคุยกันวันเดียวอันนั้นคงคงไม่ใช่นะ หลังจากพูดคุยต่างคนต่างไปทำอะไรนั่นคือสร้างความไว้ใจขึ้นมาใช่ไหมฮะ รัฐบาลได้แสดงถึงความจริงใจจริงจังของรัฐบาลอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ต้องต้องบอกให้ได้ตรงนั้น พี่น้องอนนท์ก็ต้องบอกว่าความจริงจังของเรานี่คือหนึ่ง สอง สาม ผมผมอยากจะ ให้ทุกคน คิดอย่างนั้น จะได้ ขยับให้ถึงเส้นทางหรือจุดศูนย์กลางที่พวกเราทั้งสองฝ่ายต้องการให้ถึงจุดนั้น ทุกครั้งที่มีการ พูดคุยกัน แน่นอนต้องขยับข้างหน้า ไม่มากก็น้อยนะฮะ มันอยู่ที่ว่า ความตั้งใจของแต่ละฝ่ายมัน สูงมากน้อยเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ถ้าตั้งใจจริงๆพี่น้องที่ไป โดย เ, เน้นในเรื่องผลประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นตัวหลัก ผลประโยชน์ของประชาชนที่กำลัง รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์เหล่านี้เป็นตัวหลัก ผมมั่นใจว่า ต้องมีผลที่ดีขึ้นมาครับ คิดว่าวันที่สิบสามนี้ มันจะเป็น ความหวังอีกระดับหนึ่งนะฮะสิ่งห้าข้อนี้อาจจะมีรายละเอียดหรือเปล่าหรือจะไม่พูดเลยหรือเปล่าว่านี่ก็เขาไม่เคยพูดแบบ ใน การการคุยกันยังไม่เขาแค่ส่ง YouTube ผมเคยพูดกับพี่น้องหลายเวทีแล้วว่า ถ้าเป็นไปได้ เอาตัวหลักสำคัญของการอยู่ร่วมกันแบบสันติสุขสันติภาพ คือหลักยุติธรรม ยุติธรรมเป็นเรื่องสำคัญและก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครมาค้าใช่ไหมทุกคนอยากจะมียุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรเป็นชาติพันธุ์อะไร ผมว่าต้องตระหนักในเรื่องการการศึกษาให้มาก นะเพราะคนพอคนมนุษย์นี่ถ้ามีความรู้เขาก็ไม่เหมือน เขาจะมีโอกาสทำงานเขาจะมีอารมณ์เขาจะมีอะไรที่มากมายทำให้เขา ไม่ได้เป็นคนที่ด้อยโอกาส โดยเฉพาะที่เราจะมารองรับ การเกิดของ ประชาคมอาเซียนอีกสักสองปีข้างหน้านี้ เรื่องศาสนามุสลิมต้องอยู่ในศาสนาทุกเวลา นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ในศาสนานั้นสร้างให้คนอยู่คนเดียวอยู่กับคนอื่นไม่ได้การเข้ากับคนนั้นคือส่วนหนึ่งของศาสนา นะฮะการเข้ากับคนศาสนิกอื่นส่วนหนึ่งของศาสนาอยู่ร่วมกันแบบสันติวิธีแบบอยู่ให้ ช่วยเหลือกันนี่คือส่วนหนึ่งของศาสนา ศาสนาอิสลามไม่ ทิ้งแม้แต่มิติเดียวที่ไม่พูดถึง เลยก็เราก็ต้องตามศาสนาทุกมิติเลยครับ